ทำงานหนัก
ก็ทำให้แอมเสียเร็วอีก
อาจจะให้ตัว Amplify เสียเร็วขึ้น
อืม
หรืออีกกรณีก็คือถ้าใช้แอมป์วัตต์น้อย
ค่ะ
ดังกว่าแน่นอนครับ แต่ก็จะขาดง่ายขึ้น
อืม
เพราะกำลังวัตต์มันสูง
ค่ะ
แต่ถ้าใช้เนี่ยครับลำโพงเนี่ยที่กำลังวัตต์ที่น้อยลง
ค่ะ
นะครับลำโพงเหมือนจะดังมากขึ้นนะ
ค่ะ
ครับดังมากขึ้นแต่ โอกาสขาดก็จะมีสูงขึ้น
อืมเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นดูทั่วไปก็คืออาจจะดูแค่ในเบื้องต้นง่ายๆ ดูที่ไซส์ขนาดที่มันเท่ากันพอแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะอีกกรณีก็คือ
อืม
ตัวลำโพงเล็กเนี่ยนะครับไม่เหมือนลำโพงใหญ่ๆ
ค่ะ
ที่ลำโพงพวก high-end หรือลำโพงที่ติดใน amplifier ใหญ่พวกนั้นจะมีบอกค่าอิมพีแดนซ์และกำลังวัตต์
อืม
มาให้
ค่ะ
นะครับแต่ลำโพงพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่มีnameplate อะไรก็คือมีแค่บอกเป็นลำโพง
อืมไม่ได้บอกค่าวัตต์มาด้วยซ้ำ
ไม่ได้บอกครับ เพราะนั้นคืออาจจะดูในเบื้องต้นดูแค่ดูขนาด
อืม ค่ะ
เท่านั้นเองครับ แล้วก็อีกกรณีคือเวลาใส่นะครับแนะนำว่า นะครับมันจะมีกาวสองหน้าแปะอยู่
ค่ะ
ถ้ากาวหลุดหายไปยังไงนะครับ พยายามซื้อมาอาหามาแปะแล้วก็กดให้แน่น
ค่ะ
เพราะมันมีอีกกรณีหนึ่งคือเสียงแตกเพราะ กาวเนี่ยไม่แน่น
ค่ะ
พอลำโพงสั่นแล้วมันก็เลยทำให้สั่นกับตัวไอ้ที่
ขอบ
cover และขอบเนี่ยตรงเฟรมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเสียงเหมือนสั่นเหมือนแตก
ตัวเฟรมค่ะ อืม
ก็มี
ค่ะ
นะครับ หรือถ้าเป็นรุ่นที่เป็นลำโพงหูฟังที่อยู่ด้านหน้าเครื่อง
ค่ะ อืม
ตัวนี้ถ้าไม่แน่นเนี่ยบางทีเสียงเวลาฟังเสียงเหมือนจะก้องๆถ้าตัวลำโพงกับตัว
อืม
cover เนี่ยนะครับตัวฝาหลังเนี่ยไม่ติดกันไม่แน่น
ค่ะ
จะมีอาการหนึ่งก็คือเสียงมันจะดังก้องๆนะครับ
ค่ะ อย่าไปโทษว่าลำโพงเสียแต่จริงๆแล้วเป็นการประกอบเครื่องไม่ดีของเรานั่นเอง
ใช่ก็มีส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการประกอบไม่ดีนะครับ
ค่ะ อีกนิดนึงค่ะอาจารย์ในเรื่องของการถอดลำโพงเข้ามาเปลี่ยนในกรณีเสียเนี่ยนะคะตรงตัวเนี้ยเราจะถอดเนี่ยสำหรับช่างมือใหม่บางคนอาจจะไม่ทราบเราจะเปลี่ยนที่ตรงนี้เลยหรือว่าต้องไปถอดมาทั้งสายคะ
ครับ อ๋อ ต้องนี้อันนี้ต้องดูก่อนว่าตอนซื้อลำโพงมาเนี่ยเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรา แงะดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่พอดีสายที่ขาดไป นะครับ สายหลุดไปเส้นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาจะมี เป็นเหมือน นะครับผมเกลี่ยให้ดูก็ได้ครับ
อืม
นี่ครับจริงๆ contact เขาเป็นโลหะ ที่ใช้ในการบัดกรีแต่เขาเหมือนกับหยอดซิลิโคนปิดไว้
ค่ะ ทับเข้าไปอีกทีนึง
เพื่อป้องกันการลัดวงจร
อืมค่ะ
เพราะนั้นเวลาเปลี่ยนนะครับ เราจะถอดบัดกรีนะครับบัดกรีที่ตรงขั้วตรงนี้เลยครับเนี่ย
อืม
บัดกรีถอดสายที่ออกแล้วเปลี่ยนเฉพาะตัวลำโพง
ค่ะ อ๋อ
ก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อถ้าเกิดไปซื้อรุ่นที่เขาไม่มีสายไฟมาให้
ค่ะ อืม
ก็ซื้อเฉพาะตัวที่เป็นลำโพงครับ แต่อาจจะต้องมานั่งขูดเนี่ยแล้วบัดกรีแล้วเอาสายเก่าออก
ค่ะ อาจจะยากกว่า
ก็ไม่ยุ่งยากหรอกครับ ก็ขูดนิดเดียวก็ออกแล้วครับเนี่ยแล้วก็บัดกรีจี้สายไฟออกได้
อืม แล้วก็ออกใช่ไหมคะ
ก็ออกแล้วครับ
หรือถ้าเกิดว่าไม่ถนัดก็ซื้อที่มีพร้อมสายมาเลยแล้วก็เอาบัตรดีที่ตรงนี้ออกไปเลย
ได้ครับ
ใช้งานได้เหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นพวกขายเฉพาะเป็นตัวไม่มีสาย น่าจะเป็นแค่ตัวอย่างเดียวครับเป็นว่าตัวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีขาสองขาที่จะเป็นจุดบัดกรี
ค่ะ อืม อืม
แล้วไม่มีสีดำๆแปะ
อืม
แต่เมื่อเราขูดออกแล้วบัดกรีเข้าไปถามว่าตอนประกอบต้องหาอะไรแปะไหมครับ
ต้องไหมคะ
ต้องหานะครับเป็นแผ่นนะครับสกอตเทปอย่างนี้ครับ
แปะก็ได้
แปะทับไว้
ถ้าไม่มีซิลิโคน
ครับ
ค่ะ
แปะทับไว้เพื่ออะไรครับป้องกันเราไม่รู้ว่าตอนเราประกอบไปเนี่ยไอ้ตรงขั้วสองขั้วนี้อาจจะไปแตะโดนเนี่ยฟอยล์ของแบตเตอรี่
อืม อ๋อ
โดนอุปกรณ์หรือสายไฟอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
เกิดการลัดวงจร
ค่ะแล้ววงจรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะพอลัดวงจร
นั่นแหละครับ ก็ถ้าเกิดตรงนี้ลัดวงจรครับมันก็จะย้อนมาเป็นไฟย้อนกลับไปหาตัว power amp
ค่ะ
นะครับก็คือตัวนี้ IC ตัวนี้ power amp
อืม
นะครับ
ก็เกิดอาการเสียเลยคราวนี้
ไฟก็อาจจะช็อตแต่ถ้า
ค่ะ
power amp ช็อตแล้วไฟถ้าลามมากก็ย้อนกลับไปหาอาจจะไปถึง CPU
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการทำให้เครื่องลัดวง
นิดเดียวเองนะคะ
ใช่ครับการทำให้เครื่องลัดวงจรเนี่ยอาจจะมีผลเสียหายต่อวงจรมากกว่าที่เราคิด
ค่ะ อืม
ครับผม
จบเรื่องลำโพงค่ะต่อไปเรื่องของไมค์ค่ะ
ครับผมส่วนไมโครโฟนนี่นะครับ ขออนุญาตแกะ ไมโครโฟนนะครับก็คืออุปกรณ์ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นแปลงสัญญาณเสียงให้เป็นไฟฟ้า
ค่ะ ใช่
นะครับตัวไมค์นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับตัวไมโครโฟน
ค่ะ
เห็นไหมครับ เนี่ยไมค์อยู่นี่ครับ
อืม
สังเกตอย่างนะครับพอเราปิดลงไปเนี่ยไมค์จะอยู่นี่
อืม
นะครับแต่ที่ฝาหรือที่ cover เนี่ยนะครับ เนี่ยเวลาเขาปิดไป แล้วช่องไมค์อยู่ไหนอะ มีช่องไมค์ไหมครับ
ไม่มีนะคะ
มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหมครับ
ค่ะ
มีไหมครับ จริงๆก็คือใช้อาจจะ
ไม่มีรูเลย
มันเขาอยู่ใกล้ลำโพงมันสามารถเสียงเข้าผ่านเข้าไปได้
เออ
หรือบางกรณีนะครับ อาจจะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ด้านหน้านี่อาจจะมีรูด้านข้างมีรู
อืม
นะครับ
แค่ช่องเล็กๆก็พอแล้ว
พอแล้วครับไมค์ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้ากรณีอย่างนี้นะครับถ้าไมค์ไม่ดัง
อืม
นะครับ ให้แกะมาดูก่อนเลยครับว่าไมค์เนี่ยอยู่สภาพแบบไหน
ค่ะ
นะครับเพราะมีหลายๆยี่ห้อนะครับตัวไมค์เนี่ยเขามียางหุ้ม
ค่ะ
เป็นยางปิดหุ้มไว้
คล้ายๆเป็นซีล
เป็นซีลนะครับแล้วพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยบางทีโดนความร้อนอะไรมากๆเนี่ยยางมันละลายแล้วมันจะเป็นยางไปหุ้มปิดตัวไมค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าอย่างนั้นคือไมค์ก็จบ
อืม อ๋อ
ก็ใช้งานไม่ได้เพราะตัวไมค์ก็คือเนี่ยจุดรับสัญญาณอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ให้เราเปล่งเสียงเข้าไปตรงนี้แล้วแปลงเป็นเสียงไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีชิ้นส่วนไหนไปปิด
ครับ
มันก็จะรับสัญญาณไม่ได้แต่กรณีถ้าเกิดว่าซิลิโคนไปปิดเนี่ยค่ะดึงซิลิโคนออกก็ใช้งานได้เหมือนเดิม
ครับ ครับพยายามดึงออกก็ใช้งานเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ไมค์ไม่ดังเลยนะครับไมค์ไม่ดังเลยนะครับ ในเบื้องต้นก็คือให้ลองเปลี่ยนไมค์ได้เลย
อืม
นะครับหรือถ้าจะวัดไมค์นะครับต้องถอดออกมา
ค่ะ วัดคือวัด
ไมค์ วัดว่าดีหรือเสีย
ค่าไฟอืม
วัดว่าดีหรือเสียนะครับก็ต้องถอดออกโดยการบัดกรีนะฮะเห็นไหมต้องบัดกรีออกเห็นไหมจี้นี่ครับเขาใช้บัดกรี
ค่ะ อ๋อ จี้ไปเลยไปวัดที่ไมค์ได้เลยไหมคะไม่จำเป็นต้องถอดออกได้ไหมคะ
ถ้าอยู่ในวงจรเนี่ยวัดไม่ชัวร์ต้องถอดวัดข้างนอก
อืม
เพราะไมค์มีขั้วบวกขั้วลบ
ค่ะ
การวัดคือวัดดูขั้วบวกขั้วลบของเขาว่ามันยังมีขั้วมีค่ามีนั้นเท่าไหร่
ค่ะ
วัดกับขั้วต้องไม่ขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีวิธีการวัดไมค์อีก
อืม อืมค่ะ
นะครับแต่ทั่วไปถ้าไมค์ไม่ดังก็คือนี่ครับตัวไมค์อยู่นี่เปลี่ยนได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ถอดแล้วเปลี่ยน
ค่ะนอกจากอาการ3อย่างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ handset ไม่ได้ไมค์แล้วก็ลำโพงไม่ติดนะคะอาจารย์มีอีกหนึ่งอาการค่ะที่น่าสงสัยมากหน้าจอค่ะอาจารย์
ครับ
บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่ามืดผิดปกติ
ครับผม
ทั้งที่เราเซตค่าทุกอย่างถูกต้องแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยก็สว่างผิดปกติ
ครับ
ทั้งที่เราก็เซตค่าตามปกติแล้วอย่างนี้ค่ะมันเกิดจากปัญหาสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
อ๋อตัวจอภาพนะครับมันจะมีแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนของการ
ค่ะ
control ให้เกิดเป็นภาพ
ค่ะ
อีกอันก็คือเรื่องของแสง
อืม
ที่จ่ายให้กับตัวจอภาพ
ค่ะ
นะครับก็เรียก backlight
อืม
นะครับ
ที่เราเรียกว่า LCD backlight
ครับผม
โอ้ค่ะ
backlight นะครับก็คือถ้าเกิดเราดูของจริงเลยนะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย จะอยู่ที่จอภาพเนี่ยเป็นหลอดภาพเป็นหลอด
ค่ะ
เป็นเหมือน high volt
อืม
ถ้าเป็นจอ LCD จอใหญ่ๆเหมือนทีวี LCD ก็จะเป็น high volt ที่อยู่ในจอ
ค่ะ
หรือจอของโน้ตบุ๊กอย่างนี้ก็เหมือนกันก็จะมีลักษณะเหมือนกัน
High volt
เป็น high volt เป็นหลอดไฟที่จะจ่ายให้กับตัวจอภาพให้เกิดแสง
ค่ะใน Tablet ก็เป็น High volt เหมือนกัน
ครับเป็น high volt แต่ไม่ได้ high volt ขนาดเหมือนจอทีวี
อ๋อ
คือโดยปกติเนี่ยไฟเราจ่ายเข้าไปในวงจรใน 3.7 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ไฟคำว่า high volt ในตัวนี้มันก็จ่ายประมาณ 8.9 10 กว่าโวลต์นะครับในบางยี่ห้ออาจจะได้มา
อืม
15-16 โวลต์
อ๋อคำว่า
ทั้งที่เราจ่ายแค่ 3.7 โวลต์
ค่ะ
ไฟเพิ่มขึ้น
คำว่า High volt หมายถึงว่าขนาดของไฟที่เข้าไป
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจำนวนหลอดของ LCD ที่อยู่ข้างในเยอะๆ
ครับ
อืม
เพียงว่าเราอาจจะเปรียบเทียบเป็นนี่คือ backlight เนี่ยจริงๆถ้าเรียกว่า backlight ก็จบแต่ใน
ค่ะ
high volt ที่เรียก high volt อาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะวิธีการคล้ายๆกับของตัว โน้ตบุ๊
ค่ะ
กเราก็เหมือนกันครับก็คือมีสัญญาณเป็นนี่ฮะอย่างตัวนี้เป็นสัญญาณของภาพ
อืม
ใช่ไหมครับส่วนตัวนี้ก็คือ high volt เป็นไฟแรงสูง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใน LCD เป็น100 โวลต์นะ high volt จริงเป็น 100 โวลต์แต่พอดีใน
อืม
Tablet เราไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
อย่างรุ่นนี้ก็ประมาณ 8-9 โวลต์นะครับในบางรุ่นก็ประมาณ10
โอ้
กว่าโวลต์
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
100โวลต์กับ8โวลต์เนี่ย
ครับผมเพราะอย่าลืมว่าไฟพวกนี้ใช้แบตเตอรี่
อืม ค่ะ
เป็นตัวจ่าย
ค่ะ
ถ้าเกิดมาแปลงเป็น100 โวลต์สงสัยแบตเตอรี่ต้องก้อนมาหือมาแน่เลย
ค่ะ
นะครับเพราะเราก็ใช้แค่นิดหน่อยครับแค่นี้ก็จ่ายไฟแค่ตัว high volt ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลอดมันมืดนะครับ
ค่ะ
วิธีการคือเปิดฝาอย่างนี้แล้วลองเปิดเครื่องแล้ววัดไฟที่นะครับวัดไฟที่ขาสองขานี่นะครับ
อืม
วัดไฟว่ามีกี่โวลต์
อืมค่ะสองขานี้เชื่อมต่อกับจอ LCD
ครับกับตัว backlight เนี่ยนะครับ
backlight ค่ะ
โดยภาวะปกติถ้าเกิดตอนที่จอยังไม่มีแสงสว่างเนี่ยมันจะมีไฟประมาณใกล้เคียงกับแรงจ่ายอาจจะประมาณสัก3โวลต์กว่า
อืม ค่ะ
ครับแต่เมื่อเรากดเปิดเครื่องหรือว่าเราทำอะไรก็ตามที่จอต้องมีแสง
ค่ะ
ตัวนี้ไฟต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถ้าไฟเพิ่มตรงนี้มีเพิ่มขึ้นนะครับก็แสดงว่าหลอดเนี่ยต้องเปลี่ยนหลอด
ถ้าไม่เพิ่มขึ้นต้องเปลี่ยนหลอด
ถ้าไฟมีการเปลี่ยนแปลงครับคือเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
ก็แสดงว่าหลอดเนี่ยขาดทำให้แสงไม่คือไฟมีไปจ่ายแล้วแต่หลอดไม่ยอมจ่ายแสงออกมา
อ๋อโอเคไฟตรงนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นค่ะ
นะครับ ครับไฟตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยปกติคือเมื่อมีการทำงานเนี่ยเมื่อมีการทำงานมันต้องจ่ายไฟประมาณ8-9 โวลต์อย่างที่บอกมานะครับถ้าอย่างนี้คือเปลี่ยนหลอดนี้ได้เลย
ค่ะ อืม อืม
โดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลอดที่ขาด
เปลี่ยนหลอดละฮะเปลี่ยนหลอดคือต้องแงะจอออกมาหรือเปลี่ยนจอไปเลยฮะ
ครับทีนี้ ใช่ทีนี้เวลาเปลี่ยนหลอดนี้นะครับต้องดูว่าบางกรณีเนี่ยหลอดนี้ไม่ได้ขายแยกเขาจะขายพร้อมจอก็อาจต้องเปลี่ยนทั้งจอทั้งหลอด
อืม ค่ะ
นะก็เลยต้องเป็นการเปลี่ยนจอภาพทั้งหมด
อืมตอน
ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่หลอดภาพ มีแสงอย่างเดียว
อืมค่ะตอนนี้ราคาจอไปที่เท่าไหร่ละคะอาจารย์คะ
นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดว่ากี่นิ้ว
อืม
นะครับก็อาจจะเกือบพัน
เกือบพัน
ครับผม
ราคาใกล้ๆเคียงกันทุกยี่ห้อ
ครับ ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ไม่มาก
อืมค่ะ
นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์นะครับแล้วก็อีกอย่างกรณีก็คือตัวจอภาพเองแต่ละยี่ห้ออาจจะมีลักษณะของความละเอียดของภาพเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
อาจจะต้องดูสเปคของแต่ละยี่ห้อให้ดี
อืม
นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ handset เชื่อมต่อไม่ได้ไมค์แล้วก็ลำโพงไม่ติดนะคะตลอดจน LCD backlight เสียอีกด้วยนะคะหวังว่าความรู้ในครั้งนี้เนี่ยจะให้คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นช่างซ่อมหรือว่าเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของ Tablet นะคะวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์จากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครที่มาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงท้ายรายการในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชอบอ่านข่าวหรือว่าบทความต่างๆนะคะวันนี้เราก็มีแอปพลิเคชันดีๆค่ะที่จะมาช่วยจัดการข่าวหรือว่าบทความต่างๆนั้นนะคะให้คุณเนี่ยสามารถเก็บข่าวแล้วก็บทความได้อย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นระเบียบค่ะเมื่อเราที่ต้องการกลับมาอ่านอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเข้ามาใหม่จากอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถเปิดอ่านได้ทันทีเลยค่ะไปติดตามชมกันให้ได้นะคะว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรในช่วงของแอปพลิเคชันโดนใจค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะดิฉันทัตยาศรีศักดิ์สรชาติแล้วก็อาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการ IT คลินิก ค่ะสวัสดีค่ะ
Pocket เป็นแอปพลิเคชันอ่านข่าวยอดนิยมที่มีอินเทอร์เฟซที่สะอาดสบายตาน่าใช้งาน สามารถรองรับเนื้อหาได้หลากหลาย โดย Pocket นั้นมีฟีเจอร์ Read It Later สำหรับบันทึกเรื่องราวที่ยังอ่านไม่จบ ไม่ว่าจะเป็นบทความ วิดีโอ หรือเนื้อหาอื่นๆ และต้องการนำไปอ่านในภายหลังแม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถอ่านได้ และยังสามารถติดแท็กแบ่งหมวดหมู่เนื้อหาให้ค้นหาได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมี Text to Speech หรือความสามารถในการอ่านด้วยเสียงได้อีกด้วย แอปนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ที่สำคัญดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ